ตัว ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลย แต่เราไม่รู้ว่าติดตัวเรามาแต่เกิด ท่านอยู่กับเราตลอด วันนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่าในตัวของเรามีองค์พระ เป็นพระแก้วใสๆ ให้เรานึกอย่างสบายๆ อยู่ในกลางท้อง ไปทุกวัน ยมบุญก็ย่อมหมดไป แต่จะเพิ่มเติมมาได้ก็การนั่งสมาธิ เพื่อเติมบุญให้กับตัวของเราเอง บุญจะได้ไม่หกไม่หล่นไม่พร่อง นั้นใครทราบดีแล้วกลับไปบ้านก็ทำทุกวันนะ เติมบุญให้กับตัวของเราเอง
สุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโน ธัมโม โคตุชะ คเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สัมชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยัง โข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ
อนุโมทนาบุญมา ณ โอกาสนี้นะ สาธุ